สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ต้อยก็พามาเก็บกระเจี๊ยบนะคะ นี่ค่ะ กระเจี๊ยบเขียวนะคะนี่ค่ะ กระเจี๊ยบ ดอกก็สวยนะดู ขนาดดอกนี้ยังไม่บาน กระเจี๊ยบเป็น ผักที่ขึ้นง่ายมากนะคะ แค่วันเม็ดร่วงก็ขึ้นแล้วค่ะ หวานนะคะ แต่กระเจี๊ยบมีประโยชน์นะคะ มีประโยชน์ กินดี แกงส้มก็ได้ ผัดไข่ก็ได้นะคะ ต้มจิ้มน้ำพริกก็ได้ นี่ค่ะ ฝักอะ ต้มจิ้มน้ำพริกก็ได้นะคะ แต่พี่ต้อยบางทีชอบเม็ดใหญ่ๆนะ ข้างในอะแก่ๆ พี่ต้อยชอบแกะเม็ดมันกิน นี่ค่ะ เขาจะขึ้นง่ายมากเลยค่ะ แค่เม็ดร่วงก็ขึ้นละต้น ขึ้นง่าย แต่กินดีมีประโยชน์ ดอกสวย เดี๋ยวพี่ต้อยเก็บก่อน นี่ค่ะ เก็บ อืม ต้อยชอบดอกกระเจี๊ยบอะสวยจัง ค่ะ วันนี้พามาเก็บกระเจี๊ยบนะคะ คลิปสั้นๆนะคะ ไม่ประมาทการจะตกเราจะสู้โควิดไปด้วยกัน Thank you for watching bye ซูมดอกกระเจี๊ยบหน่อย สวยค่ะ โอเคนะคะ นี่เขากำลังออกอีกเต็มเลยเนี่ย ออกเยอะค่ะเนี่ย ดก บายบาย จุ๊บจุ๊บสวัสดีค่ะ ดอกเป็นปั้นเลย บาย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บาย จุ๊บ